ซื้อของ ทางออนไลน์ ผ่าน พวกแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะ Facebook นะครับ ได้ของไม่ตรงตามปก
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของแอปเงินกู้ กู้ทับถมไปเรื่อยๆ ส่งดอกไม่รู้จบพวกนี้นะครับ แล้วก็อันดับต่อมาเป็นเรื่องของถูกหลอกดูดเงินเนาะ ซึ่ง ปี 68 นี่ มีอยู่ 76 เคสนะฮะ 76 เคส แล้วก็ถ้าดูมูลค่าความเสียหายของแต่ละคนรวมกันนี่ 33 ล้านบาท ในขอนแก่นมีกรณีที่เราไปให้การช่วยเหลือทางด้านคดีก็คือผู้บริโภคถูก มิจฉาชีพหลอกว่าเป็นเจ้าที่ของการไฟฟ้า แล้วก็ เข้าไป โหลดแอปเขาแล้วก็ถูกดูดเงินไป 150,000 กว่าบาท นะครับ แล้วก็แจ้งความออนไลน์นะครับ ต่อมาก็บริษัท บัตร นะฮะบัตรกดเงินก็มาฟ้องผู้บริโภคว่าให้ชำระหนี้นะครับ แล้วก็ไปผู้บริโภคก็ไปสู้คดีนะเราก็แต่งทนายไปสู้คดีว่าการที่ถูกดูดเงินนั้นมันไม่ใช่เป็นการกระทำของผู้บริโภคนะครับ เป็น สิ่งที่มิจฉาชีพเขาทำนะฮะซึ่งศาลก็ยกคำร้อง ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทบัตรนี่ครับได้อุทธรณ์ครับ อยู่ในช่วงอุทธรณ์แต่ว่าก็คาดว่า จะฟังคำตัดสินของอุทธรณ์เนี่ยเร็วๆปีนี้นะครับครับสภาพวกเราเสนอหนึ่งเรื่องของการตั้งกองทุนเยียวยาให้กับผู้ที่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ นะครับสองการยืนยันตัวตนผู้ขายของผ่านทาง Facebook นะครับนะฮะต้องไปลงทะเบียนกับทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะแล้วก็ ย้ำไปถึงตัวผู้บริโภคด้วยต้องตรวจสอบ Facebook ด้วยนะครับ มันมี วิธีการตรวจสอบอยู่เนาะนะฮะลองเข้าไปหาข้อมูลได้นะครับ ว่ามันเป็นเพจปลอมหรือว่าเพจมิจฉาชีพพวกนี้ เพื่อเป็นการเตือนตัวเราด้วยว่าเราอยู่ใน <laughs> เข้าไปอยู่ในข้อของมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อันต่อมาอยากให้แจ้งความผ่านสายด่วนตำรวจไซเบอร์นะครับ 1441 เพราะว่าตำรวจไซเบอร์จะรวบรวม อาชญากรรมทั้งหมดนะฮะพอไปยึดทรัพย์มาได้นี่ก็จะเฉลี่ยทรัพย์ให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ หรือที่สายด่วนของสภาผู้บริโภคเราก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำงานกับตำรวจไซเบอร์นะฮะสายด่วน 1502 ครับผม